ครับตอนนี้
อ่ะครับพี่น้อง
ชอบความเป็นธรรมชาติ
นี่ครับ เบิ่งครับ เพิ่นพากันหุ่มเบิ่งเอียง
<laughs> มันผมเบิ่งซุปเปอร์สตาร์ครับพี่น้องครับซุปเปอร์สตาร์บ่าวโทนครับแล้วดังเนื่องจากว่าแกมีข่าวกับน้องต่ายครับ
เนื่องจากว่า เราตามตัวยากมากเลยนะครับ ไอ้ทางทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนี่กว่าจะเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นพี่น้อง มานี่เพิ่นบ่ได้มาคือสมัยแต่กี้ได้สร้างลูกน้องเพิ่นหลายๆนี่โอ้ยขี่รถมาแห้งๆเด้บัดนี้
อืม
มาหน้าบ้านจอดเอ๊ะแล้วก็เลี้ยวขึ้นหน้าบ้านเปิดประตูแห้งๆนะปิดตุ้ม แบบว่ามาแบบ อลังการนะแต่ทุกมื้อนี่บ่
ค่ะ
บ่มีลูกน้องเขา พุ่น
มาเจาะมา
จอดอยู่ห่มม่วงพุ่นอยู่ในกันนาพุ่น
แม่จอดอยู่เงื่อนผู้ใดยางมา
แล้วบัดนี้ยางบ่ยางไปหาเฮาอยู่พุ่นได อ้อมเข้ามาหลังบ้านนี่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 เลาะเลาะเลาะบางบางมานะ
รอรอมาพี่ รอมาพี่ครับรอมาพี่น้ำหาบ่าวโทษ
อย่าเราเห็น
ช่วงนี้บ่าวโทษเราบ่ค่อยอยู่หน้าบ้าน
อย่าเราถามหาสร้างนะอย่าเราถามหาไอ้ทีมงานเพิ่นบ่แม่นหยังดอก บ่แม่นก็บ่ได้ถามหาอิหยังดอกเพราะว่า
บ่ อ๋อ
งานเพิ่นนี่ก็ตอนนี้ก็แทบสิบ่มีหยังให้เฮ็ดแล้วพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปหลายอย่างแล้วแต่ว่ามันก็เหลือนี่แหละครับที่ผมบ่สามารถเฮ็ดหยังได้นี่ก็เสาปูนนี่ล่ะเพิ่นบ่เอาออกมันถมดินบ่ได้ ผมยกบ่ขึ้นพี่น้อง
อย่าเสือแล้วเด้อครับพี่น้อง หลังคาแล้วก็บ่ลือพี่น้องเบิ่งเนี่ยเขาขี่งัวแล้วก็บ่หอบไปแล้วว่าสิขอบงัวไปใส่ปักพริกเราใส่เข่าแล้วก็บ่เฮ็ดจักเทื่อ
ผม ผมบ่สามารถเฮ็ดหยังต่อได้นะครับเนื่องจากเพิ่นบ่เอาเสาปูนออกนี่
เราก็จะเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง คลิปมื้อนึงตั้งสิบเก้าคลิป
เบิ่งแหน่
แล้วเป็นลูกศิษย์พ่อการชัยขึ้นเบิ่งว่าพ่อการชัยสามสิบห้าคลิปบ่าวโทนจ้องทำลายสถิตินั้นอยู่
ก็พอไปได้เนาะสามสิบห้าคลิปนี่
แม่นบ่โทอีหลีเราเฮ็ดจังไดบ่
บัดนี้ บัดนี้ผมก็มาเฮ็ดอันนี้นะครับเพิ่นบ่เฮ็ดจักเทื่อผมก็มาเฮ็ดเองนะครับเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง
นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเองเพิ่นเพราะว่า
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป
เพิ่นมีความรักครับกับน้อง
เขาขาว
พอได้
ต่าย
พอได้ถ่ายคลิปนะครับพี่น้องบัดนี้ มาฮอดพอแต่เฮาหาโตเพิ่นเห็นเพิ่นถือกล้องย่างหาเฮาเลยได้บาดนี้
เฮ้ยก็ย่างหาซุปเปอร์สตาร์แล้วเนาะ
ถ่ายคลิปเฮาได้บาดนี้ <laughs> ถ่ายคลิปเฮาได้บาดนี้
แม่บ้านจะว่าไอ้บ่าวโทนแล้วสุบช่องมา มาแต่ใส่
หมู่บ้านมันก็ไปชุบ
ชุบอีกแล้ว
น้องตายน้อง
เพราะว่าโทษ
สมพอละไอ้ได้ยินข่าวว่าไอ้รถตู้สิมาเป็นบ่อพ่อไปชุบทอง
ตาย นี น้องตายมาช่องหน้า
บ่เหงือเหงือมันเข้มมันต้องชุบทุกอาทิตย์
น้องตายมาช่องหน้าครับ
โอ้ครับ
ชูบซื่อๆบ่พอนะครับต้องล้างพร้อมก็ซั่นมันสิบ่เงามันสิไอ้หมองเขามองเขา
ล้างพ่อ
ต้มสีไหมต้มสีไหม
ที่มันตู้สิมาจากฝ่าวชุบทองว่าจีนอพ่อใหญ่บ่าวโทน
ธรรมดาล่ะเนาะกล้องหลาย
โอ้เจ้ากัด
เอ้ได้ถ่ายออกช่องนั่นแน่ช่องนี้แน่
มาเทื่อมันนำกระดับกระดางบ่มันจุดๆลอกๆ
เออ มืดมั่วๆเขาก็โอ้ยแนมเบิ่งมันสิมีออร่า
แต่ว่าพวกเขาจะเว้าเสียงดังแต่ว่าโทนจังซี่เพราะว่า
ดูว่า
เขาก็อาญานเขาเราอีกอายเนาะ
ดูว่า เลียโดเลียลิ้นแหลบๆมึง
<laughs> เจ้าดู
ผม <laughs> โดว่า ขอบคุณที่ส่งอาหารสดมาให้
นี่นี่ดูอยากช่วยงานบ่าวโทนหรือดู
ขอบคุณ เอฟ ซีที่ส่งอาหารสดมาให้
ดูจาก อยากมีอะไรกับน้องต่าย
น้องตาย
บ่าวโทนมันเข่าได้บ่ได้แบบว่าเขานอนได้จริงๆใช่ไหมในนี้เนี่ย
ได้
มึงมึงโด
เขานอนบ่ได้ยังได้เฮ็ดเฮือนให้ปานนี้
เรียนลิ้นแหลบๆมึง
นี่ครับบ่าวโทน
โดพ่ออยากมุดหนาเข้าไป
แกมีอะไรกับน้องต่ายนะครับผมช่วงนี้
นี่ครับ
ตั้งแต่น้องต่าย
น้ำลายไหลบ่บักโดน้ำลายไหล
แยกย้ายกับ กับคู่ยังก็คือซื้อคู่ยังก็คือ
มาสร้างความไอ้
ทางความบันเทิง
คุ้นเคยนะครับสร้างความคุ้นเคย
โดว่าโอ้ย
กับน้องทองขาวนะครับ
น้องขาว
คือทรมานแท้โดวะ
นี่
<laughs> อาหารสดนี่
โด โด โดน้ำลายยืดมาเลยนะโด
โดว่าอาหารสดนี่
คือ คือกล้องนี่เขาก็
เมื่อยคอ
เป็นกล้องตูหรูนะครับ
โดน้ำลายโดจะยืดไม่ได้นะ
เป็นกรงของตูหรูแต่ว่าตอนนี้เฮา
โดว่าคือทรมานแท้
เฮาให้ตูหรูกลับไปอยู่คอนโดแล้ว
อย่านะอย่าหลุดมานะมือแดง
ตูหรูว่าอยู่บ้านเดียวบ่บ่บ่มัก
เงียบเหงา
อยู่บ้านเดียวแล้วมันมันบ่ได้เลาะ
บ่ได้รออ๋อเป็นคนชอบเลาะ
อ่า เพิ่นก็เลยบ่อยู่ครับก็เลยยกบ้านหลังนี้ให้ให้กับน้องทองขาวแล้วตูหรูเพิ่นก็กลับไปอยู่คอนโดเพิ่นกลับไปอยู่คอนโดพอได้เลาะนะครับ เพิ่นเป็นแมวประมาณนั้นนะครับ
แมวสำเลาะ
แต่ว่าเลาะบ้างมือพุ่นเด้เลาะไปฮอดทางดำพุ่น บ้านไอ้ของ ซักไอ้ สำนักงานของศรีสะเกษสร้างบ้านพุ่นเด้
โอ้มือมือขึ้นมันเราเห็นอันนี้อยู่
แล้วก็กลับมาบอกเฮาได้ยามมื้อเช้าพอดี เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลูกน้องไปทางอื่นอีกแล้วตูหลวง <laughs> มีการมาฟ้องเด้
นั่น
มีการกลับมาฟ้องเฮาได้ว่า
ตัวรู้ดิ จะเป็นคือบ่าวโทษนอสอบเลาะย่ำคำมาขึ้นมาอยู่กับที่
ลูกน้อง ลูกน้องหนีไปทางอื่นอีกแล้วบ่มานี่อีกแล้วตูหลวง <laughs> โอ้ยตูหรูกับตูหรูเอาโพดดอก
ตัวรู้กับบ่าวโทษนี่คือการแห้งนะครับพี่น้องครับ
เลาะดีขนาดเลย มื้อใดว่า
บ่าวโทษมือใดทีมทีมแรงบ้านที่ครับมา
หึ
อู้อู้ ขอดูหน้าเขาอีกหน่อย ตาเราดำขอบตาดำทีมงานขอบตาดำป่ะนี่ ทีมงานขอบตาดำ
บ่ทีมงานขอบตาดำจั่งใดล่ะเพิ่นไอ้เบิ่งคลิป อุ๋งอิ๋งตั้งแต่อยู่ในท้องเนาะ
อืม
ตั้งแต่บ่ทันได้คลอดออกมาพุ่น
อ้าวจะดูไปนะครับไปใส่ระบบ
ทำไมต้องจอดรถไว้ห่มมะม่วงด้วยครับ
มันไม่มีที่จอดเพราะว่ารถคันนี้ จะต้องล้างปีหนึ่งประมาณไม่เกินสามครั้ง
อ๋อถ้าถ้าขี่มาจอดนี่มันจะเปื้อน
อ๋อ มันเออเดี๋ยวสีมันจะสีมันจะลอก
สีมันจะลอกนะครับแต่ว่าจอด
ครับเขาสีแต่ล้างหลายเทื่อมันสีมันสีสเปครถรุ่นนี้เขาให้ล้างปีละสามครั้ง
จอด อ๋อถ้าจอดใต้ห่มมะม่วงนี่มันจะไม่มันจะไม่เปื้อนแต่ว่ายางมะม่วงจะหยดใส่นะครับ
มันจะไม่เปื้อน ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราล้างแล้วครั้งหนึ่งนะปีนี้เรามีสิทธิ์แค่อีกสองครั้งเอง
นก นกก็จะขี้ใส่ด้วยนะ
อันนั้นก็ช่างมันแต่ว่า
แล้ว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 ทำไมต้องเดินเลาะเลาะเลาะมาทางหลังบ้านด้วย
อีกสองครั้ง เลาะมาดูว่ามีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่ามี มีใครมีอะไรหมกเม็ดซ่อนเร้นอ่าเพราะว่าเรื่องเรื่องน้องต่ายนี่กำลังมาแรงมาที่สนใจของกระแสเอ๊ะแล้วก็น้องพรด้วยนะคุณเกี่ยวอะไรกับน้องพรไหม
เพราะว่า น้องพรเหรอโอ้ยผมไม่ได้ใช้นานแล้ว
น้องพร เนาะ
ผมใช้ไอ้ ของอะไรล่ะ
น้องพรนี่เขานี่นะตอนนี้เรียกว่ามีการฆ่าฆาตกรรมกันไหนคุณตกข่าวหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อที่วันนั้นต้มยำใช่ไหม
ใช่
ฆาตกรรมแล้วต้มยำไอ้ วันนั้นน่ะหยาบโอ้ยกินกับบ่ได้
ใช่ โอ้
จักได้เอาไก่เถ่ามาให้กันแหม
<laughs>
พากันฆาตกรรมไก่เถ่า
ที่เขามีการฆ่าผัวเขาไหนคุณไม่กลัวเหรอ
ฮะ
ฆ่าผัวเก่าอะไรสักอย่างเห็นมีข่าวอะไรกันอ่ะ
โอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องของไอ้โลกปัจจุบันนะครับเราไม่ต้องไปใส่ใจเรื่องพวกนี้นะครับมันรกสมอง เราต้องเอาความรู้สึกความสุขเรามาไว้กับน้องๆดีกว่านี
ไม่ทั้งตายด้วยบ่
่
เป็นไงมาโทษคือว่าขอบดำๆนี่คือตาเขาปกติมันบอกหรือว่ามันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา
มันเป็นสายพันธุ์ของมันครับ
อ๋อแบบอ๋อต้องเป็นแบบนี้ทุกตัวบ่
บ่ บางตัวมันก็สิไปดำอยู่หูบางตัวก็ดำอยู่ขา
อ๋อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
บางตัวก็ดำอยู่หัวแต่ว่ามันสิแต้มสีดำนะ
อืม
แต่ว่าหลักๆนี่คือตัวนี้มันจะเป็นตาดำทั้งสองข้าง
โอ้
เขาก็เลยเอามาให้นะ
เออแต่ตาดำมันก็งามเลยดูตาเขาโตโตตาหวานไปเลย นี่นะครับ บ่าวโทนแกมีอะไรกับน้องต่ายช่วงนี้แกทำเรือนหอ
อืม
แกหลงรักน้องต่ายเป็นพิเศษครับช่วงนี้
สร้างเรือนหอครับ เนื่องจากว่าเราเป็นตอนนี้เราอยู่ในช่วงสร้างบ้านนะครับ
ทางบ้าน
แต่บ้านหลังใหญ่เราไม่มีการก่อสร้างนะครับเราก็เลยมาสร้างบ้านหลังเล็กนะครับ
นี่ครับเป็นมีบ้านเล็กบ้านน้อยครับบ่าวโทน
แก้ขัดนะครับ แก้ขัดให้กับ ทาง
มีบ้านเล็กบ้านน้อยครับ
ทางเอฟ ซีได้ดูนะครับอย่างน้อยๆก็เห็นมีบ้านเคลื่อนไหวแล้ว ไม่เห็นบ้านหลังนั้นเคลื่อนไหวก็บ้านหลังนี้เคลื่อนไหวแล้ว
แต่ว่าตาเขางามดี ตาสวยมาก ขอซูมตาใกล้ๆหน่อย
นี่หลบกล้องไงหลบกล้องเลยอ่าอ่าอ่า
คุณนะ นี่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวโทนแล้วก็ให้เราสั่งเรือนหอไปก่อนนะครับ แกจะมีข่าวเด็ดข่าวด่วนข่าวดีอยากเล่าอยากเพ้ออยากฝันอะไรเราติดตามใหม่ในวันพรุ่งนี้
เออไม่ได้เพ้อมาสองวันแล้ว
ไม่ได้เพ้อมาสองวันแล้ว
แม่นยากน้ำพวกนี้ล่ะบ่ได้เพ้อเลยเดี๋ยวสิไปเพ้อก่อนนะจังหน่อย
บอ เรตติ้งคุณก็ตกสิแบบนี้ไม่มีคนมาดูช่องบ่าวโทนเลยใช่ไหมไม่มีเพ้อ
แต่ว่ามันมัน แต่ว่ามันในมันมันเลยเวลาเพ้อแล้วอะ
เหรอ
เราต้องเพ้อช่วงสายๆหน่อยนึงนะ
อ๋อ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยเพ้อดีกว่า
อ่าโอเคเดี๋ยวฟัง
เพราะวันนี้วันนี้ไม่ต้องเพ้อหรอก
มาติดตามส่องบ่าวโทนครับแกจะเพ้อแกจะอะไรยังไงกับใครบ้านหลังน้อยหลังใหญ่ยังไงนะครับมาติดตามได้ครับ
เพ้อลำพัน
คุณน่ะ
ลำพันว่าฉันรักเธอ
บ่แม่นไอ้
เพ้อลำพัน
ลิขสิทธิ์คอยจะติดมา <laughs> ซ้ำนี่เลยครับพี่น้องลิขสิทธิ์คอยจะติดสวัสดีครับผม
เสร็จแต่แดงจึงคืงเลยล่ะเอา ครับพี่น้องนี่ละประมาณนี้แหละครับที่เพิ่นทุกมือที่เพิ่นได้ขี่รถแอบเขาไปจอดลี่ๆนะครับแล้วก็ย่างมาลบๆกับประมาณนี้แหละครับเหตุผลของเพิ่นบ่มีหยังหลายครับพี่น้องบ่ต้องไปซีเรียสครับบ่ต้องไปซีเรียส
มันมีอะไรเยอะครับเพราะว่า รถมันมันล้างได้ปีละสามครั้ง
เดี๋ยวเพิ่นก็เอารถเครนเข้ามาครับบ่ต้องห่วงดอกเดี๋ยวเฮาก็ได้เห็นครับความคืบไหวความคืบหน้านะครับอ่าช่วงนี้ก็อดๆเบิ่งไปก่อนนะครับเบิ่งบ้านน้อยของน้องตายไปก่อนนะครับช่วงนี้
ดูบ้านน้อยผู้บ่าวโทนไปก่อนครับท่านผู้ชม
<laughs> อ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ